คือตั้งแต่เหมือนว่าอาโสดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้นโอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะไม่ฟูมฟายนะไม่ฟูมฟายใช่
เออ ครั้งนี้ หรอ เออ
แต่ว่ามันก็มีแบบตกใจบ้างคือมันคือตัวตนของแต่ละคนที่เริ่มเปลี่ยนไปอะค่ะแล้วก็บวกด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยที่เราพยายามปรับแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเหมือนความสุขของแต่ละคนมันหายไปแล้วก็ตัวตนของแต่ละคนก็เหมือนเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไปจากตอนแรกตัวแกรนอะยังอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวนะ
เออ
ใช่อันนี้บอกตรงนี้แบบว่าไม่ใช่ว่าเออไอ้ที่ที่กันบอกว่าเออไม่ซีเรียสเรื่องการแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่อยากแต่งงาน
เออ
มีโอกาส return มา
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะยังอัปเดตคุยโทรศัพท์เออถ่ายละครเป็นไงบ้าง
งงไหมล่ะ
เออจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าเท่าที่ทุกวันนี้ที่เราคุยกันน่ะการรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
อ่า
คือเรื่องความรักเนี่ยเกรซจะให้ปล่อยให้ให้แบบให้ความรักของเขานำทาง เหมือนกันเราสองคนจะแบบปล่อย
ใช่ ใช้หัวใจนำทาง
ใช้หัวใจนำทางไปก่อน เดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวค่อยกลับมาร้องไห้กันเอง
จริงๆเป็นคู่พี่น้องแบบนานๆทีจะออกงานด้วยกันเนอะพักหลังออกงานด้วยกันบ่อย
อ่า
ใช
เกิดอะไร
จ้ะ
่
ขึ้น
money
เงินเท่านั้นที่ knock everything
ไม่ใช
เอ่อ
ให้
มันก็นานๆทีก็จะมีงานที่แบบว่าได้แสดงออกถึงความเป็นคู่รักพี่น้
อ่
อ่
อง
า
า
พี่น้องที่เราแบบรักก
รักักัน
น
love love
หอมหอมให้ดูหน่อยได้ไหมว่ารักกันจริงแค่ไหนเออ
ออกงาน โอ้ว้าว
รักกันแบบการสลองสองปี
อ่ามุนินมุตา
อืม
แบบนั้นใช่ค่ะ
ยมด้วย
แล้วทำไมตอนนี้คือดึงสามารถฉุดกระชากลากน้องออกจากบ้านมาทำงานได้ค่ะ
ใช่คือที่ผ่านมาเขาก็จะแอบซุ่มทำเพลง
อ่า
อ่า
ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะปล่อยเพลงแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออยากให้ออกมาแบบว่า
ใช่
เจอพี่ๆสื่อออกมาทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึง
ก็แบบว่าเออไหนๆก็โสดละ
อ่า
เอ้ยเปิดประเด็นเลยเหรอ
เอาเลย
เปิดเลย
ไปเลย
เดี๋ยวจะออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปละ
เออ ยังไม่ต้องออกอยู่ก่อนให้กำลังใจน้อง
อะไรอ
โอเค
อ่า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 
อ่ะแล้วจิแกนล่ะฮะตอนนี้คือออกมาเจอผู้คนเยอะขึ้น
ใช
แฮปปี
่ค่ะใช่ก็ตั้งแต่แบบตัวคนเดียวเนาะใช่
้
อืม
เราก็เฮ้ยอะไรอ่ะหุยทำไม
อุ้ย ดึงเศร้าเลย
ไม่ดึงเศร้า
เราดึงเศร้าเลยอะ
ไม่ดึงเศร้าคือตั้งแต่เหมือนว่าอาโสดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้นอะไรต่างๆจากแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ไปเจออะไรอย่างนั้นใช
แล้วทำไมก่อนหน้านี้เราถึงไม่ออกงานไม่รับงานเลย
่ ก็มันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ช่วงว่ายังไงค่ะใช่
อืม
สภาพจิตใจตอนนี้มันโอเคอะแก
โอเคนะโอเคโอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อะไรช่วยฮิวใจเราคะแกรนค่ะ
เอ่อคนรอบข้างค่ะคนรอบข้างที่แบบน่ะอย่างพี่สาวหรือแบบเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะคุณเกรซอะค่ะ
อืม
หรือ
ก็ได้บ้างค่ะ
เออ
หรืออาจจะไม่ช่วยเลย
ได้
อาจจะทำให้แบบรำคาญรำคาญให้แบบหมดหมดวันไปอะไรอย่างนี
ซ้ำเติม อ่า
จริงๆเว้ลามันเกิดการนี้พี่น้องช่วยกันยังไงอะเรื่องแบบเรื่องความรักอย่างเงี้ยสำหรับเกรซเป็นพี่เกรซแลน้องยังไง
ได้อยู่
คือเรื่องความรักเนี่ยเกรซจะให้ปล่อยให้ให้แบบให้ความรักของเขานำทาง เหมือนกันเราสองคนจะแบบปล่อย
ใช่ ใช้หัวใจนำทาง
ใช้หัวใจนำทางไปก่อน เดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวค่อยกลับมาร้องไห้กันเองไม่เป็นไร
ใช่ ใช
ก็มี่การแบบปลอบใจกันอะไรกันแหละค่ะก็เข้าใจถึงเรื่องความเป็นจริงอะไรเงี้ยถึงทิศทางที่มันอ่ะอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วใคร
ใช่
ใช่
อ่อนไหวใคร sensitive มากกว่ากันใคร sensitive มากกว่ากันกับเรื่องความรัก
อุ๊ย น่าจะแกรนนะ
แต่
เออ แกรนเหมือนกันเป็นคนแบบ
เออ
เซนซิทิฟ กับทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ ใช่
ฟูมฟายไหมครั้งนี้
ไม่ฟูมฟายนะไม่ฟูมฟาย
หรอ
ใช่ แต่ว่ามันก็มีแบบตกใจบ้างค่ะ
เออ
ใช่ แต่ก็โอเค แต่ก็โอเค ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ ห้า เดือนแล้ว ห้าเดือนกว่า
ย้อนไปตอนตัดสินใจลำบากใจขนาดไหนครับ คุยกันสองคน
ก็ไม่ได้ลำบากใจอะไรนะคะ เพราะว่ามันก็คือเหมือนเป็นการคุยกันน่ะค่ะ คุยกันปรึกษากัน ในช่วงแรกคือเราก็ยังรู้สึกว่า เออ มันก็ลองห่างกันไปดูก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่า เออ ต ตัดสินใจแล้วว่า โอเค งั้นก็ ลองแบบเปลี่ยนสถานะไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหามันคืออะไรอะแกรนจริงๆแล้ว
มันคือ
ขอออกไปก่อนได้ไหม
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละนี่
อยู่นี่แหละ
<laughs>
เกรซเกรซเก
จะได้
อยู่
รซอยู่
ช่วยน้องรับแรง
ก่อน
โอเค
กระแทก
อยู่
โอเค
เออ
ซีน
เออ
<laughs>
อยู่เป็น feel แบบว่าพี่สาวแสนดีคอย
อ๋อ
support น้อง
กูอยากจะแบบเอ้ยออกไปเลยอ่ะ
เอ๊ย อยู่ก่อน
โอเค
เออ
เหมือนมีงานด่วน
<chuckles>
อ่ะต่อเลย
ปัญหาจริงๆมันคืออะไรอะ
เออ
คืออะไร
แก
คือมันคือตัวตนของแต่ละคนที่เริ่มเปลี่ยนไปอะค่ะ แล้วก็บวกด้วยไลฟ์สไตล์ด้วย ไลฟ์สไตล์คือจริง ๆ แกรนด์กับเด่นอะ อย่างที่บอกว่ามีอะไรที่เหมือนกันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าแตกต่างกันก็เยอะเหมือนกันในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรที่เราพยายามปรับแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเหมือนความสุขของแต่ละคนมันหายไป แล้วก็ตัวตนของแต่ละคนก็เหมือนเปลี่ยนไป ความคิดเปลี่ยนไปจากตอนแรก อย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องการมองเรื่องการมองอนาคตมันเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้
เรื่องการมองอนาคตจริง ๆ ก็ จริง ๆ ค่อนข้างมีเป้าหมายที่ใกล้เคียงนะคะ ในการที่จะแบบมองอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนไปจับคำว่าเรื่องแต่งงานอยากมีครอบครัวกับไม่อยากมีครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยคนก็เลยงงกันว่ามันยังไงกับความความหมายของเราสองคนอะไรอย่างงี้
อ๋อ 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 ไม่ใช่เลยค่ะ คือหลาย ๆ คนน่ะอาจจะ <tsk> เหมือนที่แกรนด์เคยทวีตไปว่า เออ เรื่องการแต่งงานไม่ใช่เรื่องซีเรียส อะไรอย่างเงี้ย คนก็อาจ อาจจะไปโยง แต่จริง ๆ แล้วคือมันไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะ ใช่ มันเป็นเรื่องของคน สอง คน แล้วก็ในเรื่องของตัวตนต่าง ๆ ใช่ ตัวแกรนด์น่ะยังอยากแต่งงาน อยากมีครอบครัว นะ
เออ
ใช่ อันนี้บอกตรงนี้แบบว่าไม่ใช่ว่า
เออ
เออ ไอ้ที่ ที่แกรนด์บอกว่า เออ ไม่ซีเรียสเรื่องการแต่งงาน ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่อยากแต่งงาน แต่หมายความว่าเรา
อ่า
อืม
อะไม่ได้ต้องการที่จะไป อุ๊ย ฉันต้องแต่งงานอายุเท่านี้
ไปคาดคั้นไปวางอะไรให้กับตัวเองกดดันตัวเอง
ต้องต้องมีอย่างงี้ ๆอะไรแบบนั้นใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงาน แต่เราก็ ก็อยู่ได้นะ
มีความสุขได้
ใช่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้มีใครเลยก็ตาม เงี้ยค่ะ
อ้าวแกนถ้าย้อนกลับไปตอนที่คบกันน่ะ มันเป็นตัวของตัวเองมากแค่ไหนเพราะว่าสิ่งที่คนเห็นว่าเราสองคนก็คือเป็นตัวเองเลยแต่ว่า
ใช
เหมือ่ นคบกันไม่เป็นตัวเองหรือว่ายังไง
คืออย่างงี้ค่ะ คือตอนระยะเวลาตลอดเวลาที่ผ่านมา คือเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ใช่ แต่ว่าเหมือนพอยิ่งโตขึ้น ความคิดในการมองสิ่งต่าง ๆ เริ่มเปลี่ยนไปในแต่ละคนนะคะ ใช่ มันก็จะมีความคิดอะไรที่ขัดแย้งกันบ้าง อะไรประมาณนั้นค่ะ
ทุกคู่แหละ
มันก็สะสมๆ
สะสมกันมา
ใช่ คือ คือจะบอกว่าอย่างคู่แกรนด์น่ะค่ะ คือจะไม่ได้เป็นที่ว่าตั้งใจที่จะเก็บ
อืม
แต่มันเหมือนมันเก็บไว้ไม่รู้ตัวในแต่ละคน
มันเกรงใจกันไป
ฉัน
ใช
เอง
ว่าเออเกร่งใจและให้เกียรติกัน
ๆเกรงใจ
เพราะต่างคนก็ต่างทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า
ใช่ ใช่
ทำไมเออทำไมเราไม่ถ่ายทอดความกล้าพูดกล้าอะไรกับน้องบ้าง
อย่าเลย
อันนี้ถามหรือด่า
ถามเฉย
ถามเฉยๆเนาะ
อย่าเลย อย่าเลย อย่าเลย
โอเค
ใช่ คือ คือการ ก็คือเหมือนเราก็ไม่รู้ ไม่ได้รู้ตัวอะค่ะว่าเราเหมือนเก็บสะสมไว้คือเราต่างที่
เออ
ต่างแบบให้เกียรติกันมาก มีความเกรงใจกันโดยไม่รู้ตัว
อ่า
เหมือนว่าเรื่องนี้อะมันเหมือนจะเคลียร์แล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้ แต่เราก็พยายามแบบ เออ ปล่อยผ่านไม่อยากทะเลาะ เพราะว่าเรา สอง คนเป็นคนที่ทะเลาะกันน้อยมากอะไรแบบนั้น
พอพอเวลามันผ่านไปแล้วเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นมันจะมีโอกาส
เออ
return ไหมเพราะเด่นก็ดูเหมือนกับก็ยังคุยกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ ยังอัปเดตคุยโทรศัพท์เออ
เออ
ถ่ายละครเป็นไงบ้าง
งงไหมล่ะ
เอ
เออ
<laughs>
อ
ก็เป็นเพื่อนแล้วไง
ไม่งั้นถ้าเธอคุยกับเขาถ้าเธอคุยกับเขาเธอบอกเขาไหม
บัตเฟรน
เออ
ว่าเขาโทรมไปมากเพราะหลายคนมองว่าเด่น
เขาตรอมใจ
เออหลายคนบอกเขาโซ
ผอม
อา ใช่
เออ
ๆ ๆ คือเด่นน่ะเขาบอกกับกานต์เองเลยว่า เนี่ยเขาแบบผอมมาก แล้วก็มีเพื่อนในกองละครเขาที่แกรู้จัก อะไรอย่างเงี้ย ก็มาบอกว่า โอ้โฮ เด่นผอมมากซูบมาก
สู้เลย
เขาก็บอกเหมือนกันว่า เนี่ยเหมือนโดนผู้จัดว่า อะไรแบบนั้น ใช่
โอกาส โอกาส
โอกาสรี
โอกาสกลับไปเป็น
โอกาส
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เด่นแกน
เอ่อ จริง ๆ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ทุกวันนี้ที่เราคุยกันน่ะ กานต์รู้สึกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
เออ
ใช่ ก็
คือ
ก็ดีแล้ว เพราะว่าการรู้สึกว่ามันก็ มันก็เป็นอะไรที่
สบายใจ
ใช่ สบายใจค่ะ
ปัญหาทุกอย่างได้เคลียร์ใจและไม่มีอะไรค้างคากันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่มีค่ะ ไม่มีค้างคาเลย
มีจบด
อ้าวแล้ววันนี้คุย่กันเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใชี ใช่ คุยยัง ยังคุยกันอัปเดต ยังคุยกันเป็นชั่วโมงเลย
มันต่างมันต่างจากอารมณ์ตอนเป็นแฟนไหมตอนคุยกันตอนเนี้ย
แทบไม่ต่างเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขายังไม่สามารถให้นิยามสถานะล่าสุดได้
งงไหมล่ะ
อืม
เขา
พี่สาว
เออ
บ้า
เออ
<laughs> ไม่ ๆ คือจะบอกว่าแทบไม่ต่าง เพราะว่า
ไม่ไม่งงมากเอาจริงๆเพราะฉันก็เป็นคนที่ยังคุยกับแฟนเก่าได้เหมือนเดิมเหมือนกัน
เออใช่
อ่า
คือ คือต้องบอกว่า ใช่ คือ คือ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ คือตอนที่เรา ระหว่างที่เราคบกัน เราก็คุยกันเป็น เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ คุยกันเป็นเพื่อน พอตอนที่เราเลิกกันไปแล้ว เราก็ยังคุยในลักษณะเดิมเป็นเพื่อนกันอยู่
ค่ะ
คุยสนุกสนาน อะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ เพียงแต่ว่าใน เราก็ไม่ได้ทำได้ทันทีหรอก
เออเออเออ
ใช่เพิ่งจะมาทำได้ในช่วงนี้ ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องมีระยะห่าง มีอะไร แต่พอเวลาผ่านไปมันก็ทำให้เราแบบค่อย ๆ ดีขึ้น
ไปเหยียบตีนน้อง
ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมไหมคะ
โอ๊
โอ้ยบานไป
ย <laughs> อยู่ก่อน
อ่ะอยู่ก่อนโอ
อ่า
อยู่กูก่อน
เคอ่ะ
เดี๋ยวมีเรื่องคู่กันแป๊บนึงเออ
อ่าโอเคโอเค
เออก็จริงๆก็ก็แล้วแต่จะปล่อยให้มันเป็นไปละกันค่ะใช่
ตามธรรมชาติเนาะ
เป็นเรื่องของธรรมชาติ
แล้ววันนี้คุยคุยกันทุกวันเนี้ย
ยังเป็นห่วงแล้วก็ยังมีความปรารถนาดีให้เสมอค่ะทุกอย่างก็ยัง
หวังดี อ่า อ่า
อืมคำนิยามสถานะเธอ
อะไรนะคะ
คำนิยามของสถานะตอน
ตอนนี้
เพื่อนเนี่ย
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องใช
เอออ่ะ
่
แต่เกก็ยังยืนยันใช่ไหมว่าคนที่พลาดที่สุดก็คือคนที่แบบ เลิกกับแกนไปเพราะแกนบอกว่าใสๆคือก่อนหน้านี้เราพูดไว้ว่า
เป็นคนโง่ที่เราไปว่าน้องอ่ะ
เราเนี่ย
ชี้หน้าสื่อเลย
ออกมานี่ออกมานี่เธอบูลลี่ฉันเหรอ
<laughs> ไม่
เธอไปว่าน้องในรายการ
ไม่ก็จะเป็นการแซวว่าเขาแบบเป็นใสๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคือแกนเนี่ยคือไม่ใช่ใสอย่างเดียวหรอกแกนเขาเป็นคนที่เกรงใจ
เออ เออ เออ
แล้วเขาก็จะให้เกียรติแกก็เลยว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าพอแกนให้เกียรติและเกรงใจอะเด่นคุณเขาก็เลยอาจจะมีอะไรก็อาจจะแบบเกรงใจกันไปกันมาเรื่อยๆตอน
ใช่ใช่ใช่ เออตอน
ย้อ
ย้อน
ย้อนไป
นอ่ะย้อน
กันไปกันมา
เรื่อยๆใช
ย้อนเอออย่างนั้น
อะไรอย่างงี้
่
เข้าใจป่ะ
เออ
ใช่ไม่ปะทะไม่ปะทะ
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่ปัญหา
ใช่
ไม่ปะทะ
อ่ะ
ค่ะ
มาเรื่องเรื่องพี่น้องหน่อยล่าสุดเราไปร้องห่มร้องไห้กันเพราะว่าอะไร
ค่ะ
อืม
พูดเขาจับเปรียบเทียบกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่าใช่
เออ
า
ค่ะ
จนแบบวันนั้นมันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
เออ มีแล้วที่จิตดู
เพราะเราก็รู้สึกว่าคนอ่ะชอบมองน้องเราว่าแบบ
อืม
คือสำหรับในเนื้อหาของรายการนะคะเขาก็จะมองว่าแกนแบบเหมือนแบบเออแบบ แบบหูยแบบเก่งมากอะไรมากแต่ความจริงแล้วน้องเราคือแบบเหมือนไม่มีความมั่นใจอะไรเงี้ย
เออ ใจเออ
เราอยากให้ได้แบบหลวงปู่มั่นที่เราแขวนไว้
<laughs> เออ
<laughs> หลวงปู่มั่นที่เราแขวนไว้ตลอดเราอยากจะถอดมาสวมให้น้องเรา
เออ ให้น้องหน่อย
เอ
บ้าง
อ
เออ
เพราะเรามั่นสุดๆเข้าใจไหม
สุดเออ
ตอนนี้แขวนกี่
แต่
แต่
องค์ตอนนี้แขวนกี่องค์
เออ
รอยี่สิบ
เออ
อยากจะแกะออกสักหนึ่งแล้วแบบเออให้น้อง
เออ
เอ
ไปใจ
เป็นรุ่นแบบเป็นรุ่นพิมพ์นิยมด้วยนะที่เราแขวนเอา
อ
เออให้มีความมั่นใจมั่นอะไรขึ้นมาหน่อย
ไว้ยาวนาน
ใช
เออ
เพราะเราก็รู้สึกว่าอยากให้น้อง
่ อยากได้สักครึ่งหนึ่งของเขามา
เออ
เออ
แต่ไม่เอาทั้งหมดนะขอแค่ครึ่งเดียว
เออ ครึ่งเดียวพอพอดีพอดี
ครึ่งเดียวครึ่งเดียวพอ
เออนั่นแหละแล้วก็
เออ
เออ
ใช่
ในส่วนของความแบบความที่หลายๆคนบาดแผลในใจของเขาอะค่ะที่หลายๆคนอาจจะยังแบบเหมือนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแบบบางคนก็จะบอกว่าเออแบบทำไมน้องไปทำหน้าอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือมันเป็นความผิดพลาดที่แบบว่ามันเกิดจากการทำงานน้องไม่ได้อยากจะไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยแกนเขาก็ไม่อยากจะออกมาพูดแต่ว่าใดๆทั้งนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอะไม่ได้
เออ ศัลยกรรมอืม ผิดพลาด เออ
complain ใครอะไรยังไงนะคะทุกคนมีเจตนาที่ดีแล้วก็มีความหวังดีกับแกรนทั้งนั้นแล้วแกรนเขาก็แบบเต็มที่เป็นคนทำงานทำอะไรเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออ คือเหมือนแบบน้องก็เก็บมานานแล้วน้องไม่ออกมาพูดเลยอย่างเงี้ยเกรซเหมือนในฐานะพี่เราเห็นน้องเจ็บกับเรื่องนี้มานานแล้วเลยออกมาพูด
ใช่ค่ะ
ใช่เราก็เลย
เรื่องนี้ให้คนเข้าใจ
เราก็เลย suffer อ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะแบบเราอยากจะแบบ อยากจะบอกบางทีบางคนว่าหรือว่าแบบชอบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาเปรียบเทียบกันกับเราแล้วเราจะรู้สึกดีหรอไม่
เออ อืม
เรารู้สึกแย่เวลามีใครมาเปรียบเทียบน้องเราให้ฟังแล้วแล้วต่อให้จะเป็นชมเราก็เถอะ
อืม เออ
เพราะเรารู้สึกว่าเราอ่ะเท่ากับน้องคือเกรซเท่ากับแกรน
อืม มุนิมุตา
ใช่
อืม
กระชองสองปีบโอเคมะ
โอเค
เออกาสะลองสองปี
เออ
แกรนแต่ว่าตัวแกรนเองมันปลดล็อกไหมกับการที่มีคนออกมาพูดแล้วว่าความจริงมันคืออะไร
อ่ะอืม เออ
อ๋อใช่ค่ะ
กระจ่างขึ้น
ใช่จริงๆก็รู้สึกว่า คือจริงๆกันก็ไม่ได้จะตั้งใจที่จะเปิดหรือจะปิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเพราะมันก็
อืม
ปล่อยไปอะเนาะ
ใช่ปล่อยไปค่ะแต่วันหนึ่งที่ได้พูดแล้วก็มีคนเข้าใจในตัวเรามากขึ้นก็ขอขอบคุณแล้วก็มีกำลังใจที่ส่งมาให้แกนเยอะมากๆมากๆแบบที่แบบ
อืม
แบบที่ตกใจเลยอ่ะใช่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ
เออ ตัวของ
แฟนๆ
สภาพจิตใจตอนนี้คือมันเรียกว่าเต็มร้อยไหมแกกับการทำงานหรือรับงานความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นไหมพอเรามีได้กำลังใจเยอะ
ก็เพิ่มขึ้นนะคะใช่แต่เราก็ยังไม่ได้อยู่ใน level ของคนปกติอ่ะ
ๆเออ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าขอสักหกสิบเนาะร้อยยี่สิบเนี่ย
เดี๋ยวถอดให้เลยหลวงปู่มั่นแป๊บนึง
เออมาถอดมา ใช
อ่ะแขวนเลย
่
แขวนเลยแขวนเลย
<chuckles> ใช่ค่ะจริงๆก็ก็กำลังเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองหลายๆอย่างด้วยด้วยสิ่งที่เจอมาในชีวิตเนาะสะสมมาตั้งแต่เข้าวงการอะไรเงี้ยค่ะคำบูลลี่หรือว่าเอ่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์ใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลาในการในการที่จะแบบเยียวยาจิตใจตัวเองเพราะว่าอย่างแกน่ะเป็นคนที่ไม่ได้จิตใจแข็งแกร่งขนาดนั้นเนี่ยเขาแบบ
เออ เออ อืม
แบบเฮ้ย
เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละดีดี
เนี่ยคือแบบเนี่ยคือคือใจเขาเป็นเหล็ก
ใจเขาอยู่ไหน ใจเขาอยู่ไหน
โอ้
<laughs>
ว้าวส่งดีๆ
ดี
เออใช
ไม่หรอ่กเก็ตว่าเรื่องเรื่องเรื่องการบูลลี่อะค่ะสมัยนี้สังคมค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้น
อืม
เออใช
มากกว่าเมื่อ่ก่อนเนาะ
ให้บูลลี่ง่ายขึ้น
เฮ้ย
ในทุกช่องทาง
อ่ะ
เอ้ย
Instagram TikTok
เออ
ไม่ใช
เออ่
คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คือคือสังคมเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะโอบกอดกันมากขึ้นแต่ก็
อืม
อืม
ยังคงมีในส่วนของการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมีอยู่ก็อยากจะให้เข้าใจหน่อยเพราะว่าพวกเราอ่ะทำงานตรงเนี้ยเราอ่ะให้แต่พลังบวกกับคุณ
เออ
อยากจะให้มองว่าบางทีแล้วอ่ะอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องชมหรอกแต่ว่าอยากให้ใจกว้างกับเราหน่อย
เออ
ใจกว้างหน่อยเพราะว่าเราก็เป็นคนปกติธรรมดามีถูกมีผิดมี
อืม
อืม
ชอบมีไม่ชอบบางงานเราอาจจะทำได้ดีบางงานเราเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เลยอยากให้แบบอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราอ่ะมอบแต่
อืม
positive ให้กับคุณ
เออ
เราก็เลยอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องมอบ positive ให้กับเราหรอกแต่ว่าอย่าใช่อย่าอย่าแบบอย่า
แต่อย่าทำร้ายเรา
negative กับเราเลยเพราะว่าเราเหมือนมีหน้าที่ที่จะมอบความสุขให้กับคุณอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หลังจากนี้ใครด่าก็บวกให้น้องไปเนาะ
บวก
พร้อมบวก
เออ
เออ
เลย
โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ